ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจัดการประชุมวิชาการนานาชาตินวัตกรรมเก้าราชมงคลยกระดับเศรษฐกิจฐานรากสร้างสังคมคุณภาพอย่างยั่งยืน
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมหมายผิวสะอาด อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ในฐานะเจ้าภาพการจัดงานเปิดเผยว่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับเครือข่ายมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีกทั้ง แปด แห่ง จัดการประชุมวิชาการระดับชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครั้งที่ สิบสอง และการประชุมวิชาการระดับนานาชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครั้งที่ สิบเอ็ด พร้อมด้วยการประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมราชมงคลครั้งที่ สี่ ภายใต้แนวคิดนวัตกรรมเก้าราชมงคล ยกระดับเศรษฐกิจฐานราก สร้างสังคมคุณภาพอย่างยั่งยืน ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรม รอยัลคลิฟแกน เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภชัย ประทุมนากุล รองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการและปาฐกถาพิเศษ ทั้งนี้ในการประชุมวิชาการประกอบด้วยการบรรยายพิเศษ การนำเสนอในภาคการบรรยาย และการนำเสนอในภาคโปสเตอร์ การประกวดแข่งขันสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม การจัดนิทรรศการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลแต่ละแห่งและหน่วยงานภาคีเครือข่าย เพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัย นวัตกรรม และงานสร้างสรรค์ของคณาจารย์ นักวิชาการ นักศึกษาและบุคคลทั่วไปสู่สาธารณชน ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการสร้างฐานความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ รวมทั้งสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางด้านวิชาการ ด้านวิจัยและนวัตกรรม เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของสังคม และเศรษฐกิจของประเทศ ผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที คอน ดอท โอ อาร์ จี ณัฐพล ดีอุด ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน
กระทรวงสาธารณสุขจัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้แก่แพทย์เภสัชกรพยาบาล สามสิบสี่ คน พร้อมดูแลสุขภาพชาวไทยมุสลิมที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ณนครเมกกะซาอุดิอาระเบีย นายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการเจ้าหน้าที่สำนักงานแพทย์เพื่อกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สามสิบสี่ คนประกอบด้วยแพทย์เภสัชกรพยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพื่อเตรียมความพร้อมในการดูแลสุขภาพชาวไทยมุสลิมที่เดินทางไปแสวงบุญในปีนี้ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด คน ในช่วงระหว่างประกอบพิธีกระทรวงสาธารณสุขได้ส่งทีมแพทย์ไปให้การดูแลพร้อมจัดตั้งโรงพยาบาลชั่วคราวมีเตียงสำหรับผู้ป่วยใน ยี่สิบ เตียงให้บริการตรวจรักษาทำหัตถการฉุกเฉินและส่งรักษาต่อ รวมถึงบริการเชิงรุกด้านการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคในที่พักของผู้แสวงบุญ และหลังเสร็จสิ้นการแสวงบุญเดินทางกลับภูมิลำเนา ได้จัดบริการคัดกรองความเสี่ยงและเฝ้าระวังป้องกันโรคติดต่อต่อเนื่อง โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายผู้นำกลุ่มแซะเข้ารับการฝึกอบรมเป็นอาสาสมัครฮัจญ์ซึ่งในปีนี้มีผู้ผ่านการอบรม สามร้อยห้าสิบ คน ช่วยแนะนำการดูแลสุขภาพร่วมกับทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เพื่อป้องกันการเจ็บป่วยและเสียชีวิต รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี